สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อูก็มา อ่า ที่คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวอูจะให้ทุกคนดูนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบเป็นธรรมชาติมาก จะมีเสียงน้ำไหลแบบนี้เลย แซ่บบอกกินข้าวคนเดียวแซ่บ <chuckles> ผมมาลินที่ อ่า คาเฟ่เมลอน มันจะมีโซน โซนตรงนู้นด้วยนะคะ กว้างมากแต่ว่าตอนนี้โอกินข้าวอีกหน่อยโอดิพาทุกคน อ่า เดินชม กินข้าวค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเช้าของโอนะคะ ใครที่แบบเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ขอทุกคนจะกดติดตามโอด้วยนะ โห ห้าสิบสองคนแล้ว เดี๋ยวไว้อูเก็บตังค์ได้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเล่นกรุงเทพ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ เจ็ดสิบแปด คนแล้ว สวัสดีค่ะ หลวงพระบางฝนตกเลย ไม่ฝนค่ะ อันนี้จะเป็นเสียง อ่า น้ำแบบ อันนี้ทุกคน นี่มันจะเป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีน้ำตกแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยว เอ่อ อีกนิดโอจะพาทุกคนไปทัวร์ดูนะคะ มันจะมีน้ำตกอยู่ข้างหน้านู้นด้วย จะเป็นน้ำตกที่ใหญ่กว่านี้ เช้าเป็นข้าวเที่ยง คือปกติอะอูกินข้าวเช้า กินข้าวอะบางวันก็แค่ อ่า บางวันอูกินข้าวตอนเช้าก็ประมาณ อืม สองสามโมง อืม ขอบคุณค่ะ โอ้ ร้อยคนแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ไม่นึกว่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะแบบเนี้ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามอู สวัสดีค่ะ แต่แฮงเดอเจ้า <chuckles> ขอบใจ สวัสดีคุณสาย ฮะ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้จากเชียงใหม่ครับผม คือตอนนี้โอมาเล่นคาเฟ่ค่ะ กำลังกินข้าวอยู่ค่ะ นานๆทีโอก็จะมาเอ่อนั่งเล่นคาเฟ่นะคะ ส่วนมากโอก็จะมาแบบคนเดียว เพราะว่าโอไม่ค่อยมีแบบเพื่อนอะไร สวัสดีค่ะ สบายดี ถ้าโบทำทำไมอยากทำคลิปมันเด้อกับน้อง หนูก็อยากอยากทำคลิปกับเอ่อพี่โบเหมือนกัน แต่ว่า ไม่รู้ว่าแบบจะมีโอกาสได้ไปแบบไทยไหม คือถ้ามีก็แบบยังอีกนาน แม่นแล้วแม่นภาษาลาว แต่ว่าเฮ็ดคลิปแม่นจะเว้าเป็นภาษาไทยแม่นสวัสดีจ้า หลายๆคนนะคะ ก็จะบอกว่าแบบอูเหมือนจีบได้บ่คะ <chuckles> ชื่ออะไร ชื่อสายอูค่ะ โอ้ร้อยสิบสามคน สวัสดีค่ะ ดีใจมากทุกคนแบบอูไม่เอ้ยอูไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้อะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอทุกคนกดติดตามอูด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปดูคลิปที่อูแบบเอาลงได้ค่ะ ถ้าจะมาเรื่องกรุงเทพให้มาเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เยอะเกินคือไม่แน่ใจว่าอูจะได้ไปไหม ประเด็นคือตอนนี้ยังไม่มีตังค์ <chuckles> คือถ้าถ้าจะไปประเทศไทยอูคิดว่าจะไปแบบว่าทำงานอะไรอย่างนี้เป็นแรงใจให้เด้อขอบคุณค่ะเพิ่งดูไปเองรถไถแข่งที่กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ อร่อยค่ะทุกคนยอมรับเลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบอร่อยแล้วก็เป็นร้านที่แบบธรรมชาติแบบเป็นส่วนตัวมากทุกคนคืออูมามานั่งอยู่ตรงเนี้ยคือมีแค่อูคนเดียวนะเดี๋ยวอูหันกล้องให้ดูนี่ส่วนมากเขาก็จะอยู่ข้างในนู่นนะคะแล้วก็ข้างเนี้ยมันจะมีแอร์แต่ว่าอูไม่ค่อยชอบอูชอบแบบธรรมชาติแบบนี้มากกว่าสบายดีสวัสดีค่ะนาขอบคุณค่ะเวลาอยู่ขอบคุณค่ะอยากไปเที่ยวลาวบ้าง มาได้นะคะคือประเทศเราก็แบบมีมีที่แห่งแหล่งท่องเที่ยวแบบเยอะมากๆแล้วก็คนไทยก็มาเยอะมากด้วย อยากกลับบ้าน คือก็อยากไป คืออู ที่จริงอะอูดูในคลิปอูก็แบบหลงรักแล้วอะ คือมันมีแบบหลายสิ่งหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ อย่างมากที่แบบเราไม่เคยแบบเห็น อะไรอย่างงี้ มัน มันทันสมัยมาก โดยเฉพาะคือกรุงเทพอะทุกคน คืออูไปหนองคายอะทุกคน อูก็ได้เห็นแบบหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างแบบ คือตอนที่แบบอูไป ท เอ่อ ไปธุระนั่นแหละทุกคน สาวลาวหน้าตาดีทุกคน ดูใจเหมือน ใจดีเหมือนหน้าตาแน่นอน ค่ะ ใช่ สถานีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่เข้ามาดูแบบอูไลฟ์สดอู ที่จริงอูไม่ได้แบบ อูคิดว่าจะไม่มีคนดูอะไรเยอะขนาดนี้นะ จัง <unintelligible> ขอบคุณค่ะ <chuckles> ถ้าไปหลวงพระบางต้องงาน กินเจียง อยากไปอยู่ นคร คือมาได้ค่ะ แต่ว่างานกินเจียง เอ่อ อูไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจัดอยู่ที่ไหน เพราะว่าอูก็ไม่เคยไปนะคะที่หลวงพระบาง คืออูเคยเล่นอยู่ที่ เอ่อ วังเวียงนะคะ เดี๋ยวอูจะโพสต์รูปที่แบบอูใส่ชุดม้งให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คนเข้ามาใหม่นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ขอทุกคนที่จะกดติดตามกันด้วยนะ ยังค่ะ โสดนะคะ <chuckles> ขอบใจ ขอบคุณค่ะ คือน่าจะมีแบบแน่นอน เดี๋ยวจะไปดูด้วยตาของตัวเอง สวัสดีสาวคนงาม สวัสดีค่ะ ค่าดองหลายปานใดครับ <chuckles> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าต้องถามคุณแม่ อ่า ค่าดองจะเป็นแบบคุณแม่คุณพ่อนะคะ ที่แบบ อ่า อะไร ทุกคนเรียกค่าดอง คือเราไม่สามารถบอกได้ อายุ อายุเท่าไรเหรอ อยู่แถว อยู่แถวไหนเหรอ? อู ตอนนี้อูอยู่หลวงพระบาง เอ่อ ตัวเมืองหลวงพระบางเนี่ยทุกคน ยิ้มให้ทีไรใจละลาย <chuckles> นะ ขอบคุณค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน อืม สวัสดีค่ะ คนเข้ามาใหม่ เดี๋ยว อีกหน่อยอูจะพาทุกทัวร์ ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน อ่า เหรอ ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนลาวหรือเปล่า อันคนนี้ อ๋อ <laughs>
คิดว่ามันไผ
กินข้าว
มาแล้วไผ
มาคนเดียว
คนเดียว
<chuckles> โสดเด้ <chuckles>
นี่ไปถ่ายรูปสิ
มีแต่อ้ายกับลูกอะมา <chuckles>
ไอ้กระชด
แหม <chuckles> โสดลูกติด
คืออยากไปเบิ่งอันนั้นบ่ต้นไมลอนบ่เรือบ่ไปไปบ่
อืม
เออเมื่อวานนี้ไปใช่
ไปบ้านเอื้อฤทธิ์
ไกลเติบอ่ะ
ก็บ่ ก็บ่ไกลแต่ว่าแบบไปเนาะ ก่อนสิฮอดแต่งกินนั่นเด้อสินะ ก่อนจะได้กินข้าว
ชั่วโมงบ่ชั่วโมง
บ่ฮอด อืม ร้อยเอ็ดเหรอ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้อัวเจอผู้จัดการร้านที่อูทำงานอยู่อะ เขาพาลูกเข้ามาเที่ยว
จะนั่งห้องเลย
หลายคน โดย ทุกคน สาวลาวมาเที่ยวเห็นไหม เขาถ่ายรูปกัน แต่ว่าอูมาอูมาชิลมาก อูไม่ได้แบบแต่งตัวมาถ่ายลงถ่ายรูป แล้วก็ไม่มีตากล้องด้วย กินข้าวค่ะ กินข้าวผัดค่ะ สวัสดีบอไปโสดค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่แบบยังไม่ได้กดติดตามก็ขอทุกคนกดติดตามด้วยนะ สวัสดีทุกช่อง ใช่ ชื่ออูค่ะ หลายๆคนก็แบบ เอ่ออะไรอะ ทุกคนเป็นคนลาวนะ แต่ว่าแบบถามอูแบบ อูบอกว่าอูชื่อสายอู เขาก็บอกว่า เฮ้ย ทำไมชื่อแปลกจัง ไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนอะไรเงี้ย คือพ่อกับแม่อูอะอยู่แบบริมน้ำอูใช่ไหม ประเทศเราจะมีน้ำอู ก็จะอยู่ริมน้ำอูแล้ว อูแม่ อูก็ อูไม่ได้ ไม่ได้ถามพ่อกับแม่ว่าทำไมถึงแบบเรียกชื่ออูว่าอูอะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ ลมกับทุกคนเพลินเลย ที่จริงอูคิดว่าจะไลฟ์สดแบบแค่นิดเดียว เพราะว่าแบบกลัวจะไม่มีคนเข้ามาดู แต่ว่าคนเข้ามาดูเยอะมาก คืออูอะอยากไปมากๆอยากไปเที่ยวไทยแต่ว่าแบบ คือมันมีหลายๆอย่างนั่นแหละอูแบบอะไรอะตอนนี้อูก็ยังแบบต้องจ่ายค่ารถด้วยงวดรถด้วยอะแล้วอีกอย่างอูก็ยังไม่ได้มีพาสปอร์ตนะคะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออูแบบไม่ไม่รู้จักไม่ค่อยรู้จักใครที่ประเทศไทยแล้วอูก็แบบรู้สึกกลัวนิดหนึ่งที่จะแบบไปเอ่อไปไทยอะซึ่ง <chuckles> ก็ไม่เอามากขนาดนั้นหรอกรถวีโก้สองคันโอ้โฮน้องอยู่อยู่แขวงอะไรครับอ่าหนูอยู่แขวงหลวงพระบางนะคะแต่ว่าบ้านของอูจริงๆอะมันจะอยู่อ่าตัวเมืองหนองเขียวถ้าใครที่แบบเคยได้ยินหรือแบบเคยมาประเทศลาวน่าจะรู้จักตัวเมืองหนองเขียวซึ่งมันเป็นตัวเมืองที่แบบเป็นธรรมชาติแล้วก็คนก็ชอ่าคนไทยก็ชอบไปอ่าอะไรอะไปเดินเขานะคะมาไทยได้บ่ <chuckles> คือตอนนี้ไปไม่ได้ค่ะไม่มีพาสปอร์ตคนไทยใจดีครับต้อนรับผมอืมค่ะก็ก็รู้ว่าคนไทยใจดีแต่ว่าแบบมันก็แบบนั่นแหละเราก็ต้องแบบรู้อะไรด้วยแล้วก็ต้องมีคนไปด้วยเราถึงแบบกล้าไปอย่างคือที่จริงอะอูอยากจะติดต่อหาบาโบแล้วก็อ่าอะไรอะให้บาโบช่วยหาที่ทำงานบาโบน่าจะรู้จักแบบประเทศไทยดีนะแล้วก็แบบอยากไปทำคลิปอะไรด้วยให้บาโบพาเที่ยวแต่ว่าก็นั่นแหละอูก็ยังไม่ได้ทักไปหาแล้วก็คุยอะไรจริงจัง ทุกคนค่ะอืมสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอน คืออูไม่มีเวลาเอาจริง ๆ ไม่มีเวลาด้วย แล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย <chuckles> พูดตรง ๆ คือแบบการที่อูจะไปทำพาสปอร์ต ใช่ไหม มันก็ต้องแบบ อูอะต้องได้กลับบ้าน กลับบ้าน ซึ่งจากที่ตัวเมืองไปบ้านของอูอะมันใช้เวลาแบบนานมาก มันใช้เวลาประมาณแบบ แปด ชั่วโมงอะทุกคน ซึ่งอูออกจากที่นี่ไปต ตอน แปด โมง ใช่ไหม ไปถึงบ้านก็บางเทื่อ บางทีก็แบบถึง อ่า หกเจ็ด โมงอะทุกคน ห้าหก โมง คนไทยรักจริง รักแต่ง ค่าดองแพงบ่ ค่าดองยังไม่รู้นะ ต้องถามแม่นะ ก็ภาษาลาวสิ อืม โอเค พูดภาษาลาวเดี๋ยว บางทีก็แบบทุกคนก็อยากจะฟัง โอเค เดี๋ยวพูดภาษาลาวให้ฟัง คือ เอ่อ อูเว้าภาษาลาวนะมัน มันได้เนาะ แต่ว่าแบบ แนวใดวะ อูรู้สึกว่าอูเว้าภาษาลาวแล้วมันบ่ บ่ บ่ อ่า คล่องคืออูเว้าภาษาไทยนะ แล้วอูมักภาษาไทยเดะทุกคน อูแบบเฮ็ดคลิปนะ อูแบบตั้งใจว่าจิเว้าเป็นภาษาไทยหมดเลย แล้วก็มีอูตั้งช่องอีกช่องหนึ่งเนาะ อูเฮ็ดช่องชื่อช่องว่าสาวลาวเว้าไทย แต่ว่าช่องนั้นอูยังบ่ได้เอาคลิปอันเดอลงเทื่อเนาะ อ่า อูว่าอยากปั้นช่องนั้นให้มีคนติดตามเด้อ เพราะว่าอูอยากเฮ็ดแบบว่าเอาช่องนั้นขอ AdSense จาก YouTube เนาะ เพราะว่าอูเฮ็ด YouTube ตอนนี้แม่นอูผูกมัดกับบัญชีคนอื่นอยู่ คือ เอาจริงๆแบบ อ่ะ เว้าภาษาลาว อ่า ที่จริงเนาะ ต้องแบบ เราก็บ่สามารถแบบเดาได้ เว้าได้ซี้นะว่าเท่าใดเท่าใด เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนแบบเลี้ยงเราเนาะ เขาเจ้าก็ อ่า เป็นคนเว้าว่าสิเอาเท่าใด หรือว่าค่าดองเท่าใด หรือประมาณนี้ มีมาสมัครเดือน สามร้อยเจ็ดขึ้นไป สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ อีกหน่อยอูจะจบไลฟ์แล้วนะ มาไทยเปิดโลกใหม่นะคะ จะได้รู้อะไรหลายๆอย่างแล้วความคิดจะเปลี่ยนไป ใช่ อูก็อยากไปแบบอยากไปมากๆ พูดไทยเก่งมากเลย ขอบคุณค่ะ เด็กดี ขอบคุณค่ะ คืออูชอบภาษาไทยมากๆ มันจะมีแบบคำที่แบบลงเราคือเราพูดอะเราต้องแบบลงคำด้วยแบบค่ะขาหรือครับอะไรอย่างงี้มันมันดูสุภาพมากๆพูดลาวค่ะผสมไทยก็ได้พูดลาวผสมไทยอูไม่อูไม่เป็นนะทุกคนคือคือมันก็มันก็ได้แต่ว่าอูรู้สึกว่ามันแบบดูตลกตลกยังไงไม่รู้ว่าค่ะเดี๋ยวพาทุกคนเอ่อเอ่ออะไรทุกคนเดินชมอะไรนิดนึงแล้วอูก็จะปิดไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนชมคาเฟ่นี้แบบคาเฟ่อูชอบมากๆมันเป็นธรรมชาติดีอะนี่มันจะเป็นป่าแล้วก็เอ่อจะปลูกแบบแตงโมนะอันนี้จะเป็นสวนอืมอ่าเป็นไหมนี่ทุกคนมันจะเป็นแบบธรรมชาติมากๆโอ้ชอบมากๆนี่มันก็จะมีแบบอันนี้อะแล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวโอจะอ้อมไปทางนี้เนี่ยทุกคนเราก็จะได้ยินแบบเสียงน้ำไหลแบบนี้อูชอบมากๆนี่เขาก็จะมีอีกโซนนี้นะนี่อันนั้นนั้นจะเป็นอ่าผู้จัดการร้านของหนูเขาพาลูกมาเที่ยวนี่คนไปเยอะมากก็จะมีประมาณนี้ทางนั้นก็จะเป็นคาเฟ่นะแล้วมันจะมีน้ำตกอยู่ตรงนู้นอีกนะคือเป็นคาเฟ่ที่แบบอูชอบมากๆแล้วก็อูก็แบบมาบ่อยมากๆจากร้อยเอ็ดบอกว่าคืออูเคยได้ยินนะชื่อแบบร้อยเอ็ดอะไรเงี้ยแต่ว่าอูไม่เคยได้ไปไงอูก็เลยแบบไม่รู้ผมมีสวนทุเรียนแต่ขาดแม่บ้านครับ <chuckles> หาสิคะคือแต่แต่อูแบบเอาจริงๆอูทำงานบ้านไม่ค่อยเก่งนะคะทุกคน โอเค ทุกคน อูจะปิดไลฟ์แล้วนะ ขอทุกคนนะคะไปดูคลิปของหนูด้วยนะคะ แล้วก็แบบอย่าลืมแบบติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้อูด้วยนะ คือถ้าไม่มีกำลังใจจากทุกคน อูก็ไม่สามารถแบบทำคลิปหรืออะไรได้ บ่รู้จักเลยคุณ ถ้าได้มาที่ไทย โอเค ขอบคุณมากๆ ขอบใจเด้อ มื้อหน้าเนาะอูจะไลฟ์สด แล้วก็ทุกคนสามารถเข้ามาเบิ่งได้ คืออูไลฟ์สดก็บ่มีหยังหลายเนาะ ที่จริงอูแบบ อ่า อูอยากไลฟ์สด แต่ว่าอูบ่รู้ว่าจิลมแบบใดแบบใดซี้นะ อูก็เลยว่าบ่ได้ไลฟ์ มาเป็นแหม โอเค ทุกคน อูขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวนะ รอเบิ่งคลิป reaction เจ้าอยู่เด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้วันหลังอูจะมาไลฟ์สดอีกนะ บ๊ายบายค่ะ